โอ้โห ตอนนั้นไข้ประมาณ สามสิบเก้า กว่า ก็คือสูงมาก แล้วเขาก็เริ่มแบบ โอ้โห คืออุณหภูมิสูง ตัวแดง งอแง จากเด็กที่ร่าเริงกลายเป็นแบบ ร้องไห้ งอแง ทรมาน ก็คือน้ำมูกไหลแบบออกมา ออกมาตลอด ซึ่งเราก็ไม่มีทางสิ่งที่ต้องทำควบคู่ไปเลย ก็คือล้างจมูก แล้ววิธีเป็นการล้างจมูกคลาสสิก ที่ใครๆก็ทำกันนะคะ มันช่วยจริงๆ เพราะว่ามันจะเคลียร์น้ำมูกที่อยู่ในโพรงจมูกทั้งหมดออกมาเลยนะคะ ตัวนี้เองก็เห็นเลยว่าหลังจากนั้นนะคะ เวลาที่เขาเริ่มมีน้ำมูกใสๆนิดนึงเนี่ยก็มาแล้วลูกจับมาช่วยล้างจมูกกันดีกว่า เปลี่ยนโลกไม่ใช่แค่โลกของเรา แต่เปลี่ยนโลกของลูกไปด้วยนะคะ ทำให้การล้างจมูกของเขาเนี่ยมันง่าย เราไม่ต้องมานั่งลุ้นอะ คือมันไม่แสบจมูก ไม่ระคายเคือง แล้วก็แบบอ่อนโยนทั้งสองข้าง และที่สำคัญเนี่ยทำให้อาการภูมิแพ้นะคะ คือน้อยลง ก็สามารถหาซื้อได้ง่ายๆเลยเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้น และถ้าซื้อคู่กับน้ำเกลือ ห้าร้อย มิลลิลิตร นะคะ สิบ ขวด จากราคาเต็มนะคะ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท จะเหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ใช้น้ำเกลือของ ghp นะคะ ล้างจมูกกันมาตลอดเลยนะคะ